สามสอง
โอ้ my god ซาร่าเธอกำลังเป็นอะไรน่ะ
โอ้พระเจ้าจอร์จฉันปวดท้องมากเลย
เห็นแบบนี้น่ะจะปวดประจำเดือนใช่ไหมล่ะซาร่า
โอ้ใช่เลยมันมาวันนี้วันแรก
โอ้แย่ที่สุดเลยพระเจ้าช่วย
โอ้
ทำแบบนี้นะซาร่าให้เอามือโน้มเข้าไปที่กำแพงเสร็จแล้วกดสะโพกเข้าไปเบาๆแบบนี้นะซาร่า
แล้ว แล้วซาร่าทำไงล่ะจอร์จ
ซาร่าให้กระดกเบาๆแล้วก็หมุนไปแบบนี้
อย่างนี้เหรอโอ้
ถ้าคุณโทรเข้ามาตอนนี้
โอ้พระเจ้าจอร์จ
ยี่สิบสายแรก
ซาร่ารู้สึกดีขึ้นมากเลยโอ้ โอ้สุดยอด
ถ้าคุณโทรเข้ามาภายในห้านาทีนี้เรามีของดีแถมให้เป็นมาบโลควิกมินที่เปิดแล้วดูดไปสองตัวเท่านั้นแต่ถ้าคุณโทรมาในสองนาทีนี้เราจะให้ไปเลยกางเกงในใช้แล้วของคุณฝน เปื้อนอึนิดๆเหมาะสำหรับการดม โทรเข้ามานะครับศูนย์สองฮะ
บ้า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 
สี่เจ็ดหกสี่แปดศูนย์ศูนย์โทรเข้ามาส่ง
เออ
เอส เอ็ม เอสเข้ามาเยอะเดี๋ยวเราจะมีวิธีแก้ปวดท้องไป
ครับ ยอดเยี่ยมมากซาร่า
โอ้พระเจ้าจอร์จยอดมากเลย